สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจูนจะชวนเพื่อนๆมาชมกุหลาบหินกันนะคะ และมาโชว์ความสวยความน่ารักของกุหลาบหินกันค่ะ เราได้ขยายไว้นะคะสามต้นนะคะ วิธีการขยายไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปฟัง กุหลาบหินนะคะ ถ้าเราจะขยายเขานะคะ เพียงแค่เราเด็ดใบนะคะ เด็ดใบส่วนล่างนะคะ แล้วเอาไปจิ้มลงดินเลยค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณสองอาทิตย์นะคะ เขาก็จะแตกหน่อเหมือนที่เราเห็น เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราปักชำไว้สามใบนะคะ แต่เขาแตกมาประมาณสี่ สี่ยอดนะคะ สี่ต้นเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะเอาเขาขยายลงในกระถางใบใหม่นะคะ เพื่อให้เขามีพื้นที่ได้โชว์ใบสวยๆกันนะคะ และลักษณะธรรมชาติของเขานะคะ ก็ตระกูลเดียวกับแคนตัสเลยนะคะ ชอบแดดนะคะ น้ำพอชุ่มนะคะ ไม่ต้องแฉะนะคะ เขาอยู่ได้นะคะ วันนี้นะคะ มุมความสุขจูนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมต้นกุหลาบหินนะคะ กุหลาบหินพันธุ์นี้น่าปลูกนะคะ เพื่อนๆลองหามาปลูกติดบ้านไว้นะคะ เขาน่ารักมากค่ะ เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆหามาปลูกกันดูนะ เมื่อเพื่อนๆหามาปลูกแล้วนะคะ ก็จะหลงรักเขาเลยละค่ะ เพราะเขามีเสน่ห์มากนะคะ มีเสน่ห์ตรงที่ใบเขาเป็นใบอวบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นกลีบดอกที่สวยนะคะ แล้วก็ดูน่ารักมาก นะคะ และฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี